สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องนะครับโดยผักกาดหอมซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันนี้วันที่13เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ วันนี้พูดถึงเรื่องราวที่น่าสนใจแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับ หลับตาสิครับ หลับตาลงสักนิดนึง แล้วตั้งสติให้มั่น พยายามทำให้เรานึกถึงความเงียบเข้าไว้ความเงียบความสงัดความสงบ แล้วจะเข้าสู่หัวข้อวันนี้คือหลับตา แล้วจะเห็นรัฐบาลหน้าว่าเป็นยังไง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ ผักกาดหอมบอกว่ามีโพล เรียกน้ำย่อยออกมา ก็นั่นแหละครับเมื่อวันอาทิตย์นะครับ นิด้าโพลเนี่ยเขาเปิดเผยถึงผลการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต้องย้ำคำนี้นะครับว่าเป็นความคิดเห็น ของประชาชน หัวข้อที่สำรวจคืออะไรครับ คือ6พรรคกับโอกาสได้เป็นรัฐบาล แหมจริงๆเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับภาษาไทยเนี่ยมันไม่ควรใช้คำว่า6พรรคนะครับ แต่มันควรจะเป็นพรรคการเมือง6พรรคกับโอกาสได้เป็นรัฐบาล มันน่าจะถูกต้องกว่าแต่เอาละไม่เป็นไรก็เป็นที่เข้าใจกันแล้วกัน นิด้าโพลเขาบอกว่าเขาใช้ตัวอย่างทั้งหมด 1,310 ตัวอย่างเป็นตัวแทนของพลเมืองไทยทั้งประเทศนี่แหละครับ ผลที่ไปสำรวจความเห็นออกมาอย่างนี้ครับ 1. พรรคเพื่อไทย เอาอย่างนี้ ข้อ 1 คือ พรรคที่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากเนี่ยนะครับปรากฏว่า 40.38% บอกว่าเป็นพรรคเพื่อไทยครับ มีนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วกับน้องสาว แพทองธารชินวัตร มีโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเสนอชื่อนะครับเสนอชื่อก่อน 32.44% เนี่ยบอกว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลแน่นอน 16.88% บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย แล้วก็ที่เหลือบอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอนคือ 8.24% อันนี้เป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับ ไล่เรียงมาทีละพรรคทีละพรรคเพื่อไทยไปแล้วพรรคก้าวไกลแหละครับคุณผู้ฟังที่รักครับหลับตาครับหลับตานะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ย จะต้องเสนอพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรี ถามว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาล เป็นยังไงบ้าง 31.45% บอกว่าโอกาสน้อยครับ ร้อยละ 30.23 บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก ร้อยละ 23.66 บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน แล้วก็ร้อยละ 11 บอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน ตัวเลขต่างกันนะครับ ส่วนอีกพรรคหนึ่งคุณผู้ฟังที่รักครับพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคุณผู้ฟังครับคุณผู้ฟังที่รักครับหลับตาครับหลับตา ปรากฏว่า ผลการสำรวจนะครับ ร้อยละ 33.51 เนี่ยบอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน ความเห็นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ร้อยละ 32.60 บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย ร้อยละ 20.38 บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก ร้อยละ 10.76 บอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน นี่คือตัวเลขของพรรคพลังประชารัฐนะครับ มาถึงพรรครวมไทยสร้างชาติสมมุติว่าเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีกับพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคคุณผู้ฟังที่รักครับ หลับตาสิครับหลับตา ตัวเลขออกมาอย่างนี้ครับ ไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน เขาคิด อยู่ที่ร้อยละ 43.12 นะครับที่คิดอย่างนี้ โอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อยเนี่ยอยู่ที่ร้อยละ 31.45 โอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากร้อยละ 15.73 แล้วก็โอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลแน่นอนมีอยู่แค่ร้อยละ 5.73 เท่านั้นแหละครับ อีกพรรคนะครับคือพรรคภูมิใจไทย ที่มีอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคอยู่นะครับ ร้อยละ 39.16 บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลเนี่ยค่อนข้างน้อย 30.84 บอกว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน 21.60 บอกว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมาก แล้วก็ 4.96 ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน พรรคต่อมาเป็นพรรคประชาธิปัตย์นะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ ร้อยละ 40.69 เนี่ยระบุว่าโอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างน้อย ร้อยละ 38.93 ระบุว่าไม่ได้เป็นรัฐบาลแน่นอน 13.20 โอกาสได้เป็นรัฐบาลค่อนข้างมากแล้วก็ 4.84 4.58 นะครับบอกว่าได้เป็นรัฐบาลแน่นอน เอาอย่างนี้ครับคือโดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นไปตามที่คาดการณ์นั่นแหละครับรัฐบาลหน้าเนี่ยพรรคเพื่อไทยน่าจะมีโอกาสได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เพราะชนะเลือกตั้งแลนสไลด์บันไดเลื่อนนั่นแหละครับส่วนจะไปรวมกับใคร ก็คงต้องขึ้นอยู่กับคำสั่งจากเจ้าของพรรคตัวจริงจากแดนไกลนะครับหาได้ขึ้นกับโพลไม่ใช่นะครับ คืออย่างนี้ครับนิด้าโพลเนี่ยก็ไปสำรวจประเด็นนี้เหมือนกันโดยตั้งคำถามกระแสข่าวข้อตกลงเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันระหว่างพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทยภายหลังการเลือกตั้งในสมัยหน้านะครับ ซึ่งก็พบว่าร้อยละ 45.65 เนี่ยระบุว่าไม่เชื่อเลยครับ เพราะเป็นเพียงแค่กระแสข่าวลือโอกาสที่พลังประชารัฐกับเพื่อไทย จะร่วมกันเนี่ยมันเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าอุดมการณ์ทางการเมืองมันไม่เหมือนกัน ร้อยละ 29.24 บอกว่าไม่ค่อยเชื่อ เพราะว่าทั้งสองพรรคเนี่ยต่างก็ต้องการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้การนำของตนเองจึง ไม่น่าจะร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลได้ ร้อยละ 16.64 นะครับบอกว่าค่อนข้างเชื่อครับเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของการหาผลประโยชน์จึงมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสองพรรคจะตกลงจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันได้ ร้อยละ 5.19 ระบุว่าเชื่อมาก เชื่อเพราะว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์กันในอดีตจึงอาจจะมีการหารือเพื่อตกลงเรื่องของผลประโยชน์หากได้เป็นรัฐบาลร่วมกันก็ได้ เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ฟังที่รักครับโพลเนี่ยนะครับมันอาจจะแม่นในเรื่องของผลการเลือกตั้ง แต่ถ้าเกิดถามประเด็นว่าพรรคไหนได้จัดตั้งรัฐบาลบ้างเนี่ยผลที่ออกมามันมีแนวโน้มว่าอาจจะกลายเป็นคนละเรื่องก็ได้นะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็มีแนวโน้มสูงอยู่เหมือนกันที่เพื่อไทยเนี่ยจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลถ้าหากว่าผลการเลือกตั้งออกมาแล้วพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นพรรคอันดับที่3หรืออันดับที่4นะครับ โอกาสที่เพื่อไทยจะร่วมรัฐบาลกับภูมิใจไทยเป็นยังไงบ้างครับสูงครับสูงมากทีเดียวถ้าหากว่าพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติไม่ได้เก้าอี้สสตามเป้านะครับมีข้อแม้นิดหนึ่ง ไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย มันไกลเกินความอยากของประชาชนโพลนี่คือความอยากนะครับ แต่เรื่องพวกนี้มันไกลเกินเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นความต้องการของเจ้าของพรรคเพียงไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยดูจะเป็นปัญหาในการร่วมรัฐบาลมากที่สุด เราคงจะเคยได้ยินมาบ่อยๆนะครับว่าอุดมการณ์เนี่ยไม่ตรงกันร่วมรัฐบาลกันไม่ได้หรอกครับแต่เชื่อหรือไม่ครับร่วมรัฐบาลกันมาเยอะแล้วนะครับก็ดูสิครับช่วงรัฐบาลบรรหารเมื่อปี 2538 2539 ประมาณนี้นะครับ ชาติไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยสู้รบกันดุเดือดมากเหลือเกินตอนนั้น ฝ่ายค้านนำโดยประชาธิปัตย์อภิปรายไม่ไว้วางใจถล่มกันอย่างดุเดือดในสภานะครับสุดท้าย ชาติไทยก็มาร่วมกับประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาลชวนสองขึ้นมาเห็นไหมล่ะครับ การเมืองครับ ต่อให้ตีกันเละในสภาแต่สุดท้ายก็สามารถโคจรมาตั้งรัฐบาลด้วยกันได้เสมอๆนั่นแหละครับแต่ทีนี้พรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะเป็นกรณีพิเศษเพราะว่า การเมืองอื่นๆพรรคการเมืองอื่นๆในอดีตและปัจจุบันเนี่ยไม่เคยมีพรรคไหนที่จะก้าวข้ามไปรื้อสถาบันพระมหากษัตริย์เลยนะครับ จุดที่พรรคเพื่อไทยต้องคิดหนักที่สุดคืออะไร คือพรรคก้าวไกลเนี่ยยังไงก็ยังยืนกรานที่จะแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา 112 และปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ประเด็นนี้นะครับ ถ้าเกิดบรรจุเอาไว้ในนโยบายของรัฐบาลเนี่ย คุณผู้ฟังที่รักครับแนวโน้มว่ารัฐบาลอายุจะสั้นมันมีสูงนะครับ นับเป็นวันๆไปเลยนะครับแต่กับภูมิใจไทยรวมทั้งพลังประชารัฐที่บอกว่าคนละอุดมการณ์เนี่ยสุดท้ายไม่มีหรอกครับอุดมการณ์ เพราะว่านักการเมืองทั้ง3พรรคนี้เนี่ยนะครับจำนวนหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลกับพรรค ก็ล้วนแล้วแต่ย้ายพรรคถ่ายเทกันไปไปมาๆเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลต่างหากที่แปลกแยกออกไป เอาละอาจจะมีคนบอกว่าเมื่อพรรคก้าวไกลได้ร่วมรัฐบาลก็จะต้องไม่พูดถึงเรื่องการยกเลิกมาตรา 112 หรือว่าการปฏิรูปสถาบันอีกเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ เพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดระหว่างพรรคก้าวไกลกับคณะก้าวหน้าเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะ เริ่มปีนเกลียวกันแล้วนะครับในระดับแกนนำอย่างปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ย แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนมากเหลือเกินว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย มีปัญหาเพราะไม่พยายามในการที่จะแก้ไขมาตรา 112 สักเท่าไหร่ ท่าทีนี้เนี่ยคุณผู้ฟังเห็นแล้วครับมันปรากฏใน Facebook ของผู้ที่ใช้ชื่อว่าปิยบุตรแสงกนกกุลครับเขาบอกว่าอย่างนี้ บอกว่าการที่ไม่ทำอะไรเลยในช่วงเวลาเกือบปีแล้วก็ป่าวประกาศว่าพรรคก้าวไกลเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 แล้วนะแต่ติดที่ประธานสภาเอาเข้าจริงเนี่ย มันจะไม่ต่างอะไรกับการที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้สังคมและพรรคอื่นๆเนี่ยคิดว่าพรรคก้าวไกลเสนอแก้มาตรา 112 โดยที่ไม่หวังผลสำเร็จแต่ทำไปเพื่อรักษาคะแนนของคนรุ่นใหม่ให้ได้ชื่อว่ากูทำแล้วนะ สุดท้ายปิยบุตรบอกว่าการเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกล หวังผลสำเร็จหวังการผลักดันเข้าสภาจริงๆหรือหวังได้แต้มทางการเมืองกันแน่ณเวลานี้เนี่ย ข้อเท็จจริงปรากฏชัดเจนว่าไม่ว่าจะยกเลิก 112 หรือแก้ใหญ่ 112 อย่างไรก็ต้องติดล็อกที่ประธานสภา ในขณะที่ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่จะเสนอแก้ 112 เลยนอกจากพรรคก้าวไกลและทำไมพรรคก้าวไกลไม่คิดจะทำอะไรต่อล่ะครับ ตกลงอยากจะแก้ 112 จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเอามาเป็นเครื่องมือในการหาคะแนนเสียงกันแน่ยังไงกันแน่นี่คือข้อความที่ ผู้ที่ใช้นามว่าปิยบุตรแสงกนกกุลโพสต์เอาไว้ใน Facebook นะครับ คุณผู้ฟังที่รักครับอิทธิพลของธนาธรกับปิยบุตรในพรรคก้าวไกลเนี่ย ยังถือว่ามากกว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแล้วทิศทางของพรรคก้าวไกลนอกจากธนาธรปิยบุตรแล้วเนี่ยมวลชนของพรรคยังถือว่ามีบทบาทสำคัญอีกต่างหากนะครับ และที่สำคัญครับยิ่งถ้าเป็นมวลชนที่ถูกปลุกเร้าไปไกลถึงขั้นเปลี่ยนประเทศไทยเป็นสาธารณรัฐแล้วเนี่ยนะครับ ก็ลองนึกภาพดูก็แล้วกันถ้าหากว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นรัฐบาลแล้วมันจะโกลาหลขนาดไหนครับเนี่ย